สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวเช้านะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ผมก็มาพบกับผมนะประจำข่าวเช้าเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวดีนะฮะ ดีล่าสุดเมื่อคืนนี้เพิ่งมาเลยนะครับ ชาบีอลอนโซ่นะครับ ประกาศ Official แล้วและคาดว่าวันนี้นะครับ ช่วงเย็นๆจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ว่าจะเปิดตัวแบบลงในสนามซานติอาโกเบนาเบลหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือจะไปเซ็นสัญญาที่บาลเดเบบาสนั่นแหละนะครับ ที่มาดริดซิตี้นะ เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ เอ่อ เท่าที่ผมเคยดูมานะครับ เขาจะมีการถ่ายทอดสดฟรีนะ ทางเว็บไซต์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ทางเว็บไซต์ Official ของสโมสร ก็ลองไปดูกันได้นะครับผมเรื่องเวลาเดี๋ยวไปดูที่ข้อมูลกัน ซึ่งวันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่ๆนะครับ การประกาศ Official ของทางชาบีอลอนโซ่นะครับ รวมไปถึงข่าวการ์เรราสนะครับ ผมก็ได้โค้ชละนะ นักเตะต่อไปนะ จะได้หรือเปล่านะครับ อัลบาโร การ์เรราสเขาบอกว่าก็หลังจากจบนะบอลเมื่อคืนนี้นะครับ บอลถ้วยโปรตุเกสครับนะฮะ ก็น่าจะเดินดิวอย่างเต็มตัวละ นะ เดี๋ยวพาไปดูกันข้อมูลล่าสุดนะครับรวมไปถึงอาการบาดเจ็บของทางบัลเบเด้อันนี้ แอบจะ น่าเสียดายนะครับ แต่แต่นะครับยังมีข่าวดีอยู่ตรงที่ว่าทันนะฮะในฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนจะพักไปแค่หนึ่งอาทิตย์เอง นะครับ อ่ะทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ อย่าลืม เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะไปเข้าข่าวหลักนะครับ ขอพาทุกคนไปเริ่มที่เอ็มบัปเป้ก่อน อันนี้ Official แล้วครับ ได้รับรางวัลปีชีชีนะครับ รวมไปถึงรองเท้าทองคำ นะ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เมื่อคืนน่ะเลวานน่ะยิงเพิ่มสองลูก <laughs> แต่ก็ไม่ทัน นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผมตามคาดนะ เดี๋ยวก็จะมีการมอบรางวัลตามลำดับต่อไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอนะ รอกำหนดการออกมานะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อได้สองรางวัลเดี๋ยวมีเสื้อนะครับ เดี๋ยวมีเสื้อออกมาทำขายแน่นอนนะครับ ไปแจก ไปแจกนะ ขาย ขาย นะครับ รวมไปถึงเสื้อพี่มดนะ อ่า เสื้อลูก้าโมดริชนะครับ อำลาพี่มดนะครับ ก็ใช้ชื่อว่า อ่า กราเซียโมดริชนะครับ เสื้อนะ ก็ อาจจะออกมาก่อนของเอ็มบัปเป้นะครับเพราะว่าของเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาได้สอง สองรางวัลเนาะมันก็จะมี detail ที่เยอะนะครับของพี่มดก็เยอะเหมือนกันแต่ตอนนี้นะครับแบบเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะมี อ่าตัวอย่างออกมาให้ดูหมายถึงว่ารูปภาพนะยังไม่ใช่ตัวอย่างแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ อ่ะแน่นอนนะครับเอ็มบัปเป้ก็ได้สองรางวัลกับเราในปีนี้เสียเสียนิดเดียวนะครับก็คือ ไม่ได้รางวัลถ้วยอะไรเลยกับสโมสร เป็นรางวัลส่วนตัวซะมากกว่ามันก็การันตีได้นะครับว่าเขาเนี่ยเก่งจริง นะครับ แล้วก็ ไปดูเทรนด์กันหน่อยนะครับผมอันนี้ก็จบแล้วนะครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ฉลองปิดฤดูกาลกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะครับผมก็คว้าแชมป์เนาะ แต่ที่แปลกใจนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของแฟนบอลนี่คือจำได้ไหมก่อนหน้านี้เขาบอกว่าโอ้โหเทรนต์โดนเปลี่ยนตัวลงมาเทรนต์เดินออกจากสนามโดนโหโดนโหยับเลยนะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์ยับนั้นไปเลยอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายนะครับ แฟนๆก็ปรบมือให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะ เอออันนี้ก็แปลกใจนิดนึงแต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับก็เขาไปแล้วนะก็ขอให้ไปด้วยดีแบบนี้ดีกว่าเนาะก็ดีแล้วนะครับ ส่วนในรายของนี่ดีนเฮาเซนนะครับผมอันนี้ก็ได้รับรางวัล Player of the Season ปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับกับบอร์นมัธนะ ก็อำลาเหมือนกันนะครับก็ได้ลายเซ็นจากเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับรวมถึงโค้ชด้วย นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับเดี๋ยวจะตามมานะฮะไม่รู้ไทม์ไลน์นะว่าเทรนต์หรือว่าเฮาเซนจะมาก่อนกัน นะครับเดี๋ยวค่อยมารอดูกันนะ อ่ะโอเคนะครับผมขอพาทุกคนเริ่มที่ข่าวของชาบีอลอนโซ่ก่อนอันนี้ก็ล่าสุดนะครับผมมาถึงแล้วนะฮะรอเปิดตัวเย็นนี้นี่นะครับ ไปดูข่าวกันก่อนนะฮะก็เริ่มที่โรมาโน่นะครับโรมาโน่ก็รายงาน คนแรกๆเลย นะครับเกี่ยวกับการประกาศ Official นะฮะก็มีของสโมสรและก็สื่ออื่นๆด้วยนะครับโรมาโน่บอกว่าเรอัลมาดริดยืนยันนะชาบีอลอนโซจะเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่โดยมีสัญญานะจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด หรือ สาม ปีนะครับ ส่วนทาง Official ของสโมสรนะครับอันนี้ก็โอ้โห เขาไม่ได้แค่ประกาศอย่างเดียวมีใส่แบบ ถ้วยรางวัลที่ตอนที่ค้าแข่งกับเราด้วยอะไรแบบนี้นะครับเกียรติศักดิ์ของเขาอะนะฮะให้มันดูยิ่งใหญ่นิดนึงนะครับ ไปดู Official สโมสรนะครับบอกว่า สโมสรเรอัลมาดริดขอประกาศว่าชาบีอลอนโซจะเข้ามารับหน้าที่เป็นโค้ชของเรอัลมาดริดเป็นระยะเวลา สาม ฤดูกาลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบแปด นะครับ ชาบีอลอนโซเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรอัลมาดริดและวงการฟุตบอลโลกนะครับเขาเคยลงเล่นในสีเสื้อของเราเนี่ยไปทั้งหมด สอง ร้อยสามสิบหก แมตช์นะระหว่างปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับในช่วงดังกล่าวเขาคว้าไปทั้งหมด หก แชมป์นะครับผมก็ได้แก่ ยู ซี แอล หนึ่ง สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ หนึ่ง สมัย ลาลิก้า หนึ่ง สมัย คิงคัพ นะฮะสองสมัย แล้วก็สเปนิชซูเปอร์คัพอีก หนึ่ง สมัยนะครับ ขณะนี้เขากำลังมาที่เรอัลมาดริดนะครับในฐานะโค้ชที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกหลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีกคัพและซูเปอร์คัพเยอรมันมาได้ใน สาม ฤดูกาลที่เขาคุมทีมนะครับ วันจันทร์นี่กำหนดการนะครับผมวันนี้แหละวันนี้แหละวันจันทร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเวลาเที่ยงครึ่งนะครับไม่ใช่ของไทยนะเที่ยงครึ่งของสเปนนะครับของไทยคือหกโมงครึ่งนะครับผม ชาบีอลอนโซ่จะเปิดตัวในฐานะโค้ชคนใหม่ของเรอัลมาดริดนะครับที่จะจัดขึ้นนะฮะในมาดริดซิตี้นะครับหรือว่าบัลเดเบบัสที่เราเรียกนั่นแหละนะครับ สถิตินะที่เขา อวยยศกันเมื่อกี้นะครับไปดูสถิติกันหน่อยที่คว้ากับเลเวอร์นะครับ ก็อลอนโซ่นะครับคุมทีมไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเกมนะชนะแปดสิบแปดเสมอสามสิบสามแพ้สิบเก้านะครับก็นักเตะยิงได้ทั้งหมดสามร้อยแปดประตูนะครับได้หนึ่งแชมป์บุนเดสลีกาหนึ่งแชมป์ เด เอฟ บี โพคาวนะครับหนึ่งแชมป์ เด เอฟ แอล ซูเปอร์คัพ แล้วก็ได้โค้ชแห่งปีบุนเดสลีกาในปีที่เขาคว้าแชมป์ด้วยนะครับ หนึ่งโค้ชแห่งปีของ Globe Soccer Award ด้วยนะครับในปีนั้นน่ะที่เขาพีคสุดๆก็คือพาเลเวอร์ใช่ไหมคว้าแชมป์โอ้โหรางวัลเยอะแยะการันตีมากมายนะครับผม เป็นอีกหนึ่งอย่างที่การันตีได้ว่าเฮ้ย อาจจะไม่ใช่แบบ One Season Wonder อ่าสำหรับชาบีอลอนโซ่นะครับก็คือปีนั้นน่ะเขา อ่าได้แชมป์ใช่ไหมแต่อีกปีอ่ะก็คือปีนี้เนี่ย เขาพาเลเวอร์จบที่สองนะครับก็ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าแบบ One Season Wonder เนี่ยก็อาจจะไปอยู่กลางตารางนู่นเลยนะครับหรือว่าตกแบบไม่อยู่ใน top ห้า top สี่อะไรแบบนี้ นะครับทำให้ทีมอยู่ใน top สองอยู่ก็สุดยอดมาก สำหรับชาบีอลอนโซ มามารอดูกันนะครับผมเย็นนี้นะเย็นนี้ที่จะเปิดตัวและแน่นอนครับผมหลังจากเปิดตัวเย็นนี้เสร็จเรามาไลฟ์สดคุยกันนะครับผมในการเปิดตัวชาบีอลอนโซนะครับว่าหลังจากที่เขามานะครับอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับรูปแบบการเล่นอะไรแบบนี้นะครับเรามาคุยกันเบื้องต้นก่อนเนาะเพราะว่าเขามาแล้ว ไหนๆเขามาแล้วเราก็มาคุยกัน นะครับ ไปต่อกันที่เรื่องราวของทางอัลบาโร การ์เรราสกันต่อนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะณเวลานี้นะครับผมก็สืบเนื่องมาจากคือบอลเมื่อคืนนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะโปรตุกีสครับนะก็แพ้ <laughs> ทางทางเบนฟิก้าแพ้นะครับให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ไอที่สื่อไปโฟกัสคือการ์เรราสนะฮะไม่มีรายชื่อลงเล่นในเกมนี้นะฮะทั้งตัวจริงและตัวสำรอง นะครับ สื่อเลยไปคิดว่า เอ๊ะหรือว่าเก็บตัวไว้เพื่อให้นักเตะ ย้ายหรือเปล่าจะได้แบบไม่ต้องเจ็บ อ่ะก็ไม่แน่นะครับอ่ะมาดูเนื้อข่าวอัปเดตล่าสุดกันหน่อยนะครับ จากผู้สื่อข่าวเอดูเบอร์โกสนะครับจาก ดี เอ แอล โอ อาร์ นะเขาบอกว่า อัลบาโร การ์เรราสนะครับจะเป็นนักเตะแนวรับคนสุดท้ายที่เรอัลมาดริดนะครับจะเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งทางเดียวนะที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือการปล่อยตัวอาราบาและมิลิเตาหรือไม่ใช่แล้วนะฮะหรือมิลิเตาออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมถึงจะมีการพิจารณาซื้อกองหลังรายใหม่นะครับ คนนี้คือคนสุดท้ายนะที่เขาบอกนะครับผมที่จะเซ็นสัญญาในแนวรับ วงเล็บก่อนแนวรับนะฮะ ส่วน หลายคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันต้องมีเซนเตอร์อีกคนนะครับนะฮะแต่เขาระบุว่ามันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งออกไปก่อนนะ ไม่อาราบาก็มิลิเตา ถ้าดูจาก เปอร์เซ็นต์น่ะอะดูจากเปอร์เซ็นต์ดูจากแนวโน้มตอนนี้ เหมือนจะมีข่าวอาราบาออกออกจากทีมมากกว่ามิลิเตาด้วยนะครับ คือล่าสุดข่าวล่าสุดของอาราบาก็คือเหมือนจะมีทีมในซาอุนะให้ความสนใจ อืม และ เขาเหมือนจะแอบแอบพิจารณาอะไรแบบเนี้ยคือผมไปเห็นข่าวมาแต่ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือผมเลยไม่เอามารายงานนะครับก็เดี๋ยวมารอดูก่อนว่ามันจะจริงหรือเปล่าถ้ามันจริงเฮ้ยทุกคนเตรียมตัวนะอาจจะได้แบบกองหลังเพิ่มอีกคนนะ แต่ถ้าไม่จริงก็ตามนั้นนะครับคงไม่มีการเสริมแล้วนะครับ และปิดท้ายด้วยเฟเด้บัลเบเด้กันหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะฮะแต่ในข่าวร้ายตรงนี้ก็ถือว่ายังมีข่าวดีนะฮะเป็นการประกาศ official ของสโมสรนะครับเกี่ยวกับสภาพร่างกายของบัลเบเด้นะครับระบุว่าหลังจากการตรวจสภาพร่างกายของเฟเดริโกบัลเบเด้นะครับกองกลางตัวเก่งของสโมสรเนี่ยเขาได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการบาดเจ็บบริเวณเอวนะครับไปทำอะไรมาเจ็บเอวเนี่ย <laughs> แซวๆนะครับก็จากเกมล่าสุดนะเขาระบุว่าจากเกมล่าสุดนะครับที่ ลงเล่นนะในเกมกับโซเซดัดในบ้านนั่นแหละนะครับ ทำให้เขานะฮะจะต้องพักฟื้นนะฮะซึ่งจะมีการประเมินนะครับจากทีมแพทย์อีกครั้งหนึ่งว่าจะพักฟื้นเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่นะอย่างที่เรารู้นะครับผู้สื่อข่าวอารัญชาโรดิเกสนะครับผู้สื่อข่าวสาวคนนี้ก็ ถ้านักเตะบาดเจ็บเมื่อไหร่นะครับไม่รอสโมสรบอกว่าพักเท่าไหร่เขาออกมาบอกก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าเฟเดบัลเบเด้นะครับผมจะ พร้อมลงเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกแน่นอนนะที่จะจัดขึ้นกลางเดือนมิถุนายนนี้เพราะเขาจะพักไปเพียงหนึ่งสัปดาห์โอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะ ไม่เจ็บอะไรเยอะ นี่ แบบนี้มันเข้าเขานะ เจ็บเอวเนี่ยไปทำอะไรเปล่าเด้ <laughs> แซวแซวก็เขาบอกแล้วว่ามันเจ็บในเกม ไม่ใช่ไปเจ็บนอกเกม นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้อย่างที่บอกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ หลังจากเปิดตัวชาบีอลอนโซ่เสร็จ เรามาคุยสด เรามาคุยกันนะครับผมหลังจากที่อลอนโซ่มา มาคุยกันว่าแบบแผนอลอนโซ่จะเป็นยังไงนะครับ จะดีไหมการเสริมทัพหลังจากนี้อะไรแบบนี้นะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะครับสำคัญมากๆนะฮะและเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวงเล็บก่อน <laughs> ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เรามาคุยสดหลังจากงานเปิดตัวชาบีอลอนโซ่กันนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ